ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งการให้ มีวัตถุมงคลหนึ่งองค์ได้ถือกำเนิดขึ้น จากศรัทธาสู่มรดกที่เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ในวาระครบรอบ หกสิบ ปีแห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มูลนิธิป่อเต็กตึง ได้จัดสร้างรูปหล่อหลวงปู่ไต้ฮงกง รุ่นที่สอง เพื่อสืบทอดปณิธาน และเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ศรัทธา ที่สุดแห่งพิธีพุทธาภิเษกแห่งยุค สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานในพิธี หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี เป็นประธานในการปลุกเสก พรวมพลังจิตอธิษฐานจากพระอริยสงฆ์ทั่วสารทิศกว่า สี่สิบ รูป อาทิ หลวงพ่อกวย หลวงปู่ทิม หลวงปู่ดู เพื่อบรรจุสุดยอดพุทธคุณแห่งการปกป้องคุ้มครอง
เผิงอัง ความสุขสวัสดี แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และสิ่งอัปมงคลทั้งปวง เสริมดวงชะตา บารมี และเมตตามหานิยม แก่ผู้ครอบครองบูชา
เอกลักษณ์แห่งพิมพ์ทรงที่คมชัด ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับอาราธนาติดตัว เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในทุกการเดินทาง รูปหล่อหลวงปู่ไต้ฮงกง รุ่นสอง ไม่ใช่เพียงวัตถุมงคล แต่คือมรดกแห่งศรัทธาและการให้ที่ไม่สิ้นสุด